เอวเมสุตัง เอกังสมยังภะคะวา สาเกสุวิหารติกปิรวัตุสมิงมหาวเน มหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเบเหวะอรหันเตหิดาสาหิจาโลกธาตุหิเดวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภังกวันตทัสนายาภิกขุสังขัญจา อาทาโคจตุนังสุทาวาสกายิกานังเดวานังเอตาดาโหสิ อายังโคภะคะวาสเกสุวิหารติกปิรวัตุสมิงมหาวเน มหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเวเหวะอรหันเตหิดาสาหิจาโลกธาตุหิเดวตาเยภุเยนะสันนิปติตาหุนติภังกวันตังดัสนายาภิกขุสังขัญจา ยานุนามายัมปิเยนะภะคะวะเตนุปสังกเมยามาอุปสังกมิตวาภะคะวะโตสันติเกปเจกกาถาภาสยามาติ อาทาโคตาเดวตา เสยยถาปินามาบาลาวาปุริโสสมิชิตังวาบาหังปัสสะเรยาปัสสะริตังวาบาหังสมิเชยา เอวเมวะสุทาวาเสสุเดเวสุอันตรหิตาภังกวะโตปุระโตปาตุระหังสุ อาทาโคตาเดวตาภังกวันตังอภิวาเดตวาเอกมันตังอัทังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเดวตาภังกวะโตสันติเกอิมังกาทังอภาสิมหาสมโยปวนาสมิงเดวกายาสมากตา ตัมหาอิมังธรรมะสมยังดากิตาเยวะอปราชิตาสังคันติ อาทาโคอปราเดวตาภังกวะโตสันติเกอิมังกาทังอภาสิตาตระภิกขโวสมาดาหังสุจิตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารทิวเนตานิกหิตวาอินดาริยานิราคันติปันนิตาติ อาทาโคอปราเดวตาภังกวะโตสันติเกอิมังกาทังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปริคังอินดาขีลังโอหะจะมะเนชา เตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมาตาสุดันตาสุสุนากาติ อาทาโคอปราเดวตาภังกวะโตสันติเกอิมังกาทังอภาสิเยเกจิบุทังสรณังกตาเสนเตกามิสันติอปายภูมิงปะหายมนุสังเดหังเดวกายังปริปุเรสันติติ อาทาโคภะคะวาภิกขุอามันเตสิ เยภุเยนะภิกขเวดัสสะสุโลกธาตุสุเดวตาสนิปติตาโหนติตถาคตังดัสนายภิกขุสังคัญจาเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภะคะวันตานังเอตปรมาเยวะเดวตาสนิปติตาอเหสุงเสยยถาปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนากตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา ภะคะวันตานังเอตปรมาเยวะเดวตาสนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิอาจิกิสามิภิกขเวเดวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเดวกายานังนามานิเดสิสามิภิกขเวเดวกายานังนามานิตังสุนาทัสสะทุกังมานาสิกโรธาภาสิสามิติเอวัมพันเตติโคเตภิกขุภังคะวะโตปัจจโสสุงภะคะวะเอตดะโวจาสิโลกะมนุกัสสามิยะถาภุมมาตดัสสิตา เยสิตากิริงกภารังปะหิตตาสมาหิตา พุทธุสิหาวะสันลีนาโลมาหังสาภิสัมพุโน โอดาตมนัสสาสุทธาวิปัสสนมนาวิลา ภิโยปัญจสเตยตวาวะเนกาปิรวัฏเว อามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เดวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตาปมะกะรุงสุตตวาบุทธัสสะสาสนัง เตสัมปตุระหุยานังอมนุสสานัสนัง อาเปเกสตมัดดาคุงสหัสสังอัทสัตริงสาตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานามัดดาสุงอาเปเกนันตมัดดาคุงดิสาสัมบาพุตาอหุงตัญจะสับบังอภิญญายาวาวากิตวานะจักขุมาตาโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เดวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เยโวหังกิตยิสามิกิราหิอนุปุบโส สัตตสหัสสาวายาคาภุมมากาปิรวัตวา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังชาสหัสสาเหมวตายาคานานัตวานิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมดามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สาตากิราติสหัสสายาคานานัตวานิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมดามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสราสสหัสสายาคานานัตวานิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมดามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวสามิตาปัญจสตายาคานานัตวานิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมดามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโรราชกหิโกเวปุลลสนิเวสนัง พิโยนังสัตตสหัสสังยาคานังปยิรุปาสติกุมพิโรราชกหิโกโสปากาสมิติงวนัง ปุริมันจานิสังราชาทาตาราโทปัสสสติ กันทับบานังอธิปติมหาราชายสสิโส พุทธาปิตัสสะบะหะโวอินทนามามหบลา ชุติมันโตวันนะวันโตยะสัสสิโน โมดมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังดาคินันจาดิสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมพันดานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะบะหะโวอินดานามามหปลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมดมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปัจฉิมันจาดิสังราชาวิรูปโคปสาสตินางานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะบะหะโวอินดานามามหปลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมดมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อุตตรัญจานิสังราชากุเวโรตปัสสาสติยาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโส ปุตตาปิตัสสะบะหะโวอินดานามามหปลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมนะมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ปุริมาดิสังทตาระโทดาขีเนนะวิรุณหโก ปัจฉิเมนะวิรูปโคกุเวโรอุตรังนิสังจาตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรดิสา ดานดันละมานาอาทังสุวะเนกาปิรวัตเว เตสังมายาวิโนดาสาอางูวันจานิกาสทา มายากุเตนดุเวเตนดุวิตุจาวิตุโตสหา จันดาโนกามาเสโทจากินุคันดุนิคันดุจาปานาโดโอปมัญโยจาเดวสุโตจะมาตลีจิตาเสโนจังกันทัพโบนโรราชาชโนสโพ อาโกปัญจสิโคเจวาติมบารุสุริยวาชสา เอเตจันเยจราชาโนกันทับบาสหราจุพีโมดมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอาทากุณาภาสานากาเวสาราสหตชกา กัมบาราสตราอางูปายากาสหยาติพี ยามุนาทตรัทธาจาอางูนากายสัสสิโน เอราวันโนมหานาโกโสปางกาสมิติงวนัง นาราเชสหัสสะหรันติดิบานิชาปคีวิสุทธาจักโค เวหายาสาเทวนะมัชฌปตาจิตราสุปนาอิติเตสนามังอาภายันตดานากราชานามาสีสุปันนโตเคมะมะกาสิบุตโธ สานหาหิวาจาหิอุปวหายันตานากาสุปันนาสรณมะกังสุบุทังชิตาวชิระหัตเทนาสมุดังอสุราสิตา ภาตโรวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโน กาลกัญชามหาปิสมาอสุราดานาเวคาสา เวปจิตติสุจิตติจาปหาราโดนะมุจิสหา สาตัญจะบริปุตตานังสัมเบเวโรจนามกา สานนายหิตวามลิงเสนังราหุภัดดามุปากมงสามโยดานิภัดดันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเดวาปัทวีจาเตโชวายโยตดางกมงวารุณาวารุณาเดวาโสโมจะยสสาสหาเมตตากรุณากายิกาอางูเดวายสัสสิโน ดาเสเตดาสทากายาสัพเบนานาตวันนิโน อิทิมันโต ชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมดามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เวนดูจะเดวาสหริจาอัสมาจะดุเวยมาจันดาสุปนิสาเดวาจันดามางูปุรกิตา สุริยสุปนิสาเดวาสุริยมางูปุรกิตานาคาตานีปุรกิตวาอางูมันดาวราหกา วาสุนางวาสโวเสโทสโกปังกาปุรินโด ดาเสเตดาสทากายาสัพเบนานาตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโน โมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง อาทางูสหภูเดวาสรมกีสิขาริวา อาริธกาจาโรชาจาอุมาปุพานิพาสิโน วารุณาสหธรรมาจาอาจุตาจะอเนชกา สุรยรุจิราอากูอากูวาสวเนสิโน เตดาสทากายาสัพเบนานัตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมดามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สามานา มหาสมานามานุสามานุสุตตมา คิดาปดูสิกาอางูอางูมาโนปดูสิกา อาทางูหรโยเดวาเยจโรหิตวาสิโน ปารากามหาปารากาอากูเดวายสัสสิโน ดาเสเตดาสทากายาสัพเบนานัตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมดามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง การุมหาอารุณาอางูเวคานาสาสหะโอดาตังไกหาปาโมคาอางูเดวาวิจักนา สาดามตาหรังกาชามิสกาจายสสิโน ทานายังอากาปาชุนโนโยดิสาอภิวัสติดาเสเตดาสทากายาสัพเบนานัตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมดามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เคมิยาสุสิสายามากัทกาจายสสิโน นามกาลามาเสธาโจตินามาจะอาสวา นิมมานรติโนอากูอาทากูปรนิมิตา ดาเสเตดาสทากายาสัพเบนานัตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโน โมดามานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเทเตเดวนิกายาสัพเบนานัตวนิโน นามันวะเยนะอากาชุงเยจันเยสดิสาสหา ปาวุธาชาติมาคีลังโอคาตินะมนาสวังดาเคโมคาตรังนากังจันดังวะอสิตาติตังสุพรหมาปรมัตโตจาปุตตาอิทิมัตโตสหา สานังกุมารโรติโสจาโสปางะสมิติงวนัง สหัสสะพรหมโลกานังมหาพรหมาปิติทติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโส ดาเสถะอิสราอางูปัจเจกวาสวัตติโน เตสัญจะมัชโสอากาหาริโตปริวาริโต เมอภิกันเตสินเดเดเวสัมรมะเก มาราเสนาภิกามิปัสสะกันหัสสะมันิยังเอทากันหาทะบันทาทาราเงนะบันธมัตุ สามันตาปริวาเรธามาโวโมจิตาโกจินังอิติตัทธามหาเสโนกันหเสนังอเปสเยปานินาตรมาหัจจาสารังกัตวานเพระวัง ยาธาปาโวสโกเมโคทานายันโตสวิจุโก ตาดาโสปจุดาวติสังกุโทอัสยังวเส ตัญจะสบังอภิญญายาวาวากิตวานาจักขุมาตาโตอามันตยิสัทธาสาวะเกสาสเนรเต มาราเสนาภิกันตาเตวิจานาถภิกขโว เตจะอาตาปมะการุงสุตวาบุทธัสสะสาสนัง วีตาราเกหิปกามุงเนสังโรมัมปิอิชยง สาเววิช ทังสังกามาพยาติตายสัสสิโน โมดันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ